bị máy luôn, nó là nữa, á, hàng lên 50 mét chưa nữa, chân hình mà, Thấy. <laughs> Trông รสิ่งสำคัญข,ของฉันไปเอเรนจะพูดแบบนั้นไปไม่ได้นะเฮลินเ้ย่าเข้าเกะกะโว้ยโทมัส ข้ากล่องเกี๊วซ่าของฉันทูน่าแซนด์วิชของฉันนี่คือเป้าหมายของพวกมันอย่างนั้นเลยเอเลนไข่ม้ดของฉันเนี้วไก่กูเอเลนเร็วเข้าเหมือนกับเมื่อตอนนั้นที่พวกมันรากสิ่งสำคัญของพวกเราไปเครจะยอมให้พวกมันคุกคามไปตลอดล่ะเอลเอลนไอไข่ท่านอยัก นี่เป็นโอกาสแล้วเอเลนสาขึ้นมอเต้นแล้วฉันจะแสดงการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ให้ดูเฮ้ยเฮ้ยลุยเลยเอเลนเป็นไงล่ะ ยังหงุลงยังหม่มเก้หยุดนะสิ่งสำคัญของฉันชีทแฮมเบอร์กรปจับเพื่อชีทแฮมเบอร์ถึงกับต้องเสี่ยงชีวิตเนี่ยนะเสี่ยงชีวิตเพื่อชีทแฮมเบอร์กละไอ้บ้าชีทแฮมเออก็อออบอกไม่ได้แล้วเธอ ชีตแฮมของฉันจิจอมบ้าชีตแฮมไหม